สวัสดีครับ ผมโปยอดจาก Golf Space Academy ครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการฝึกซ้อมในเรื่องของ alignment เป็นวิธีการแก้ไขในปัญหาของคลิปก่อนหน้านี้ ทั้งในเรื่องของ ปลายเท้า และหัวไหล่ทั้งสองข้าง ที่มีอาการยืนปิดหรือเปิดเท้าซ้ายสูงกว่าเท้าขวาหรือเท้าขวาสูงกว่าเท้าซ้ายนั่นเองสำหรับปัญหาแรกก่อนนะครับในเรื่องของปลายเท้าทั้งสองข้าง เวลาเรากางชิดเท้า เวลาเรากางเท้าแล้วซ้ายสูงกว่า หรือขวาสูงกว่า เวลาท่านนักกอล์ฟไปซ้อมที่สนาม drive เนี่ยผมอยากให้ท่านนักกอล์ฟมีใช้ไม้กอล์ฟ2อันนะครับเป็นไม้กอล์ฟอะไรก็ได้ในถุงเอามาวางเป็นลักษณะตัว T ในลักษณะนี้ นะครับ เป็นตัว T ในลักษณะนี้แล้วเวลาซ้อมผมอยากให้ท่านนักกอล์ฟมี routine สักนิดนึงเริ่มจากการชิดเท้าก่อนชิดเท้าให้ square กับ แนวไม้ตัวเส้นตรงตรงนี้นะครับ แล้วตั้งหน้าไม้ให้ตรงกับเป้าต่อไป step ที่2กางเท้าออกณ step นี้ท่านนักกอล์ฟต้องลองสังเกตตัวเองแล้วว่า ปลายเท้าของเราทั้งสองฝั่งเนี่ยมันห่างจากเส้นนี้เท่ากันหรือเปล่านะครับ ผมค่อนข้างมั่นใจว่าถ้ามีไม้2อันนี้มาวางแล้วเนี่ยท่านนักกอล์ฟจะต้องแก้ไขในเรื่องของปลายเท้าได้อย่างแน่นอนเลยนะครับต่อไป ลักษณะที่2ที่เจอกันบ่อยก็คือแนวไหล่ครับแนวไหล่ของเราเวลา set up มีอาการซ้ายเปิดหรือ ซ้ายปิดมากจนเกินไปนะครับวิธีแก้อันนี้ง่ายมากเลยก่อนจะ เวลาทุกอย่าง set up เรียบร้อยดีหมดแล้วกางเท้าเรียบร้อยพับตัวย่อเข่าให้นักกอล์ฟลองยกขึ้นมายกไม้ขึ้น แล้วรู้สึกผ่อนไหล่ลง นะครับถ้าท่านนักกอล์ฟมีอาการซ้ายเอียงอย่างเงี้ย มันจะท่านนักกอล์ฟจะสามารถรู้สึกได้เลยว่า ไหล่ด้านซ้ายของเราเนี่ยมีอาการเกร็งมากจนเกินไปให้เราลองผ่อนลงมา ให้รู้สึก square ทั้งสองฝั่งแล้วค่อยพับตัวย่อเข่าลงมาอีกครั้งหนึ่งท่านนักกอล์ฟลองนำเทคนิคการแก้ปัญหาในเรื่องของ alignment ของผมในวันนี้ไปลองปรับซ้อมกันดูนะครับแล้ว alignment ของท่านนักกอล์ฟจะต้องดีอย่างแน่นอนครับ